มาถึงอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายทาง Facebook นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูเรียนอยู่ปีสี่ค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เพื่อนที่คบกันในกลุ่มส่วนมากจะเป็นกระเทยเป็นตุ๊ด
เอาไม่ใช่ละปีสี่
เพราะฉะนั้นหนูเนี่ยจะมีจริตเป็นกระเทยสูงมากค่ะ
ค่ะ
คือติดมาทางท่าทางการพูดจาต่างๆ คุณหมอพอนึกออกใช่ไหมคะ
อันนี้ค่ะเป็น <laughs> เป็นเหมือนกัน
นักเต้นไงแก๊งนักเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
จริตเดียวกัน
อ่าอ่า
แถมหนูเนี่ยนะคะ คุณหมอหนูเป็นคนตัวสูงใหญ่ด้วยค่ะ
เนี่ยก็เราอีกแล้วเออโอเค
ทำให้ผู้หลายๆคนนะคะ คิดว่าเราเป็นหรือเปล่า คือพลาดโอกาสผู้ไปหลายคนแล้วนะคะ
อืม
<laughs> พอเราอยู่กันเป็นกลุ่มมันมีความสุขสนุกมากนะคะ
อืม
กับเพื่อนๆเนี่ย เราแอลเอิญผู้ชายแบบติดตลกไม่จริงจังอะไร มันสนุกไปทุกเรื่องเลยค่ะ มีแต่เสียงหัวเราะกัน แต่พอไปเจอคนที่ชอบจริงๆ ก็ติดนิสัยแบบนี้ไปอีก เหมือนเรากลายเป็นคนแรงๆ
อืม
over acting ใส่ผู้อะค่ะ ทั้งๆที่ลึกๆหนูเป็นคนเรียบร้อยมากเวอร์ จริงจังทีไรหนูนกทุกทีค่ะ
<laughs> เขียน เขียนมารู้เลยจริตกระเทย
แม่บอกหนูว่าให้สำรวมบ้างนิสัยแบบนี้เดี๋ยวหาแฟนไม่ได้ พ่อบอกหนูว่าไม่เห็นเป็นไร พอลูกมันทำงานเดี่ยวก็แยกจากกลุ่มก็จะซอฟลงเอง ตัวหนูเองนะคะ แอบนอยเหมือนกันค่ะ หนูควรปรับตัวไหมคะ จะเริ่มต้นยังไงดีคะ
ทีนี้ต้องไปดูด้วยว่าการที่ไปเจอผู้แล้วนกอ่ะบางทีด้วยความที่ติดเป็นจริตกระเทยอ่ะเหมือนรุกเขาหรือว่าเล่นอะไรที่มันเลยืเถิดจนดูไม่มีมารยาทไปหรือเปล่า
อ ม อืมไปลุกเขาเขาจะกลัว่
ใช เพราะว่าบางทีบางกลุ่มกระเทยบางทีเวลาเล่นหรือว่าแกล้งหรือว่าแซวอ่ะ
อืม
บางอย่างมันก็อาจจะ off limit ไปบ้างเพราะว่าจริตกระเทยเรื่องของการที่เป็นคนเฮฮาแบบคุยเรื่องตลกโปกฮาได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องน่ารักผู้หญิงที่ตลกแล้วก็ขำขันมันก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวอยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
เรื่องมารยาทเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ในเรื่องของการตลกแล้วก็แซวแบบกระเทยบางทีเล่นกับเพื่อนกระเทยด้วยกันเขาอาจจะไม่คิดอะไรแต่ว่าสมมติไปเจอเพื่อนผู้ชายแล้วใช้คำนิยามบางอย่างที่คุยกับเพื่อนกระเทยเยอะๆแต่ไปเลือกผู้ชายด้วยคำนิยามแบบนั้นเขาก็อาจจะแบบ
อื ม อ่า
เอ๊ะ
เอ๊ะหรือเปล่ามันก็อาจจะทำให้ดูไม่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ถ้าไม่สนิทกันจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ได้ควรเล่นเช่นอะไรมุกที่มันเป็นมุกตลกเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหน้าตาหรือว่าแบบอวัยวะบางส่วนอย่างถ้าเราเห็นง่ายๆเลยผู้จัดการดาราคือพี่เอสุภชัยกับพี่อ้ำพัชราภาเงี้ยเวลาเขาแซวเขาชอบเล่นจับ
ครับ อืมจับกัน
กันอยู่แล้วเพราะเขาสนิทกันมากๆแต่สมมติเราอาจจะอยู่กับเพื่อนกระเทยเรารู้สึกว่าจับเล่นได้แบบเออหรือว่าซานิกับพี่โอ๊ตปราโมท
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
เขาสนิทกันมากเขาเล่นแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันเล่นได้กับทุกคนไงหนู
จริง
อืม
สมมติไปเจอผู้ชายแล้วเออก็จะเล่นเหมือนอยากให้เขาก็รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเหมือนกันแต่ว่ามันดูก้าวข้ามพื้นที่ส่วนตัวของเขาไป
ค่ะ
ทีเนี้ยในเรื่องของคิดว่าจะต้องปรับเปลี่ยนไหมเพราะว่าลองไปทบทวนตัวเองดีกว่าว่าไอ้จริตที่เวลาเราเล่นที่เราติดนิสัยจริตกระเทยมาหมอก็ติดนิสัยกระเทยเพราะว่าเพื่อนกระเทยเยอะ
ครับ อืม
มันก็จะมีจริตมีท่ามีตลกเสียงดังอะไรเงี้ยเป็นได้แต่ว่าเรื่องของมารยาทเวลาเราเจอคนที่เราไม่ได้สนิทด้วยเนี่ยลองไปทบทวนตัวเองดูว่าเอ๊ะ เราเหมือนบางทีเราลืม
อืม
เขาเรียกว่า off limit ไปกับทุกเรื่องหรือเปล่าในกลุ่มเพื่อนบางอย่างมันทำได้แต่กับคนที่ไม่สนิทมันอาจจะไม่ได้ควรทำหรือว่าไม่ควรคุยในลักษณะแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องว่าไปทำงานแล้วจะเปลี่ยนไหมหมอว่าจริตบางอย่างคือเราเป็นแล้วเราอยู่ด้วยแล้วเราสนุกอ่ะมันก็เป็น character หนึ่งของเราแล้วก็
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจริตกระเทยจริตชะนีเลยมันไม่มีหรอกมันก็คือมันเป็น character ที่เราชอบเราใช้แล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวของตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือตัวของเราสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเราก็จะเจอผู้ชายที่เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นจริงๆ
อืม อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าพยายามไปฝืนตัวเองว่าแบบต้องสำรวมจะได้มีแฟนอ่ะเพราะสุดท้ายพอคบไปสักพักหนึ่งจริงๆเรามีเพื่อนกระเทยเราก็จะกลายเป็น
อืม
แบบนั้น
<laughs> ตัวเราอยู่ดีพี่ภูมินึกออกไหมเออเพราะฉะนั้น
เออ
หมอว่าเน้นเรื่องมารยาทมากกว่า
อืม
ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องจริตกระเทยไม่กระเทยเนี่ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะเจอคนที่เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นเองค่ะ
อืม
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 โอ้ว้าว very good.
รักคืออะไร